สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับสำหรับวันนี้ฮะเราจะมาชวนคุณผู้ชมใช้เวลาว่างครับในช่วง work from home ครับทำงานฝีมือ ซึ่งอาจจะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไป หรืออาจจะเปลี่ยนให้กลายเป็นรายได้ขึ้นมาก็ได้ครับ ซึ่งการทำงานของเราครั้งนี้คือการ diy อุปกรณ์เหลือใช้ครับเอามาทำให้เป็นประโยชน์ได้ง่าย ๆทำอะไรยังไงได้บ้างไปดูกันดีกว่าครับ สิ่งที่เราจะทำงาน diy กันตอนนี้ครับคุณผู้ชมฮะเราจะทำขาตั้งโทรศัพท์มือถือโดยการใช้วัสดุเหลือใช้ครับ หรือใครจะไปซื้อไอ้ไม้หนีบแบบนี้จากร้าน ยี่สิบ บาทมาสวยๆ ถูกๆ แบบนี้ก็ทำได้เช่นกันครับ ห้า อัน ยี่สิบ บาทครับ อุปกรณ์ตัวที่สองที่จะต้องมีนั่นก็คือหลอดครับผมหลอดธรรมดาหรืออาจจะเป็นพวกไม้ตะเกียบใช้แล้วจากร้านก๋วยเตี๋ยวต่างๆก็ได้ครับ แล้วก็อันดับอันดับที่สามฮะก็คือกรรไกรครับ และอันดับที่สี่ฮะตัวสุดท้ายที่เราจะใช้นั่นก็คือปืนกาวแบบนี้ครับ อันดับแรกครับเรามาเตรียมไม้หนีบผ้าของเรากันก่อนครับ เราจะเอากาวมาติดครับให้เขาติดกันอยู่ในลักษณะแบบนี้ครับคุณผู้ชมเรียงสีเอาตามใจชอบเลยนะจ๊ะแบบนี้ครับหรือใครไม่มีปืนกาวจะใช้กาวลาเท็กซ์เอาก็ได้ หลังจากทากาวลาเท็กซ์นะครับให้ใช้หนังกระติกหนังยางหนังว้องแล้วแต่ที่ไหนจะเรียกครับเอารัดไว้ให้แน่นก็ได้ครับมาเรามาใช้ปืนกาวติดเจ้าตัวนี้ให้อยู่กันเลยดีกว่า มาติดไว้สองที่นะครับผมติดตรงนี้นะฮะติดตรงนี้นิดนึงอย่าติดหนามากเกินไปนะเพราะถ้าติดหนามากเกินไปครับมันจะเยิ้มออกมาไม่สวยเลยอ่ะติดตรงนี้นะจากนั้นนะครับเอามาติดให้มันเท่าๆกันนะติดเท่าๆกันแบบนี้ครับผมเนาะสองข้างครับกับอีกตัวหนึ่งอ้าวแบบนี้ติดให้แน่นแบบนี้ครับแป๊บเดียวมันจะแห้งแล้วนะอ่ะจากนั้นเรามาติดตัวต่อไปครับ หลังจากติดจนครบห้าชิ้นครับเราก็แค่รอให้แห้งเท่านั้นครับผมนี่นะฮะเราเอามาติดกันแบบนี้เนาะเอาตั้งกับพื้นนี้ครับให้มันเสมอกันนะครับผมให้ตรงนี้มันเสมอกันทั้งหมดเลยระหว่างที่รอให้กาวแห้งครับเรามาเตรียมเจ้าหลอดนี้ครับผมเราจะใช้ชิ้นละสองนิ้วนะครับคุณผู้ชมฮะตัดไปเลยฮะมาร์กไว้นะครับสองนิ้วครับสองนิ้วสองนิ้วเมื่อทำเครื่องหมายเสร็จแล้วก็ตัดได้เลยครับปั๊บ หลังจากตัดครบห้าชิ้นแล้วก็ไปสู่ขั้นตอนต่อไปครับขั้นตอนสุดท้ายของเราแล้ว เราก็จะใช้เจ้าไม้หนีบผ้านี้ครับผมค่อยๆอ้ามาทีละอันครับแล้วก็เอาหลอดที่เราตัดเมื่อสักครู่นี้ใส่เข้าไปตรงช่องว่างกลมๆนี้ครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาจัดให้มันเท่าๆกันอีกทีเนาะตรงนี้มันจะขยับได้ฮะคุณผู้ชมครับผมต้องค่อยๆทำนะเดี๋ยวมันจะหลุดครับ หลังจากนั้นครับเอามากระแทกเบาๆให้มันตรงกันครับให้มันเท่าๆกันเนาะเราจะทำให้ข้างหนึ่งสั้นครับแล้วอีกข้างหนึ่งยาวครับไอ้ข้างที่สั้นเนี่ยเราจะเอาไว้วางโทรศัพท์มือถือส่วนไอ้ข้างที่ยาวตรงนี้ครับเราจะเอาเป็นขาตั้งครับตั้งยังไงตั้งแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะนี่ฮะตั้งแบบนี้ครับจากนั้นฮะหากเราต้องการใช้งานเราก็เอาโทรศัพท์มือถือของเราวางไว้ได้แบบนี้เลยครับ หากอยากให้ตั้งหรือเอียงมากกว่านี้ก็ให้ตัดขนาดของหลอดด้านหลังนี้ให้สั้นหรือยาวตามที่ต้องการครับเราสามารถจะวางโทรศัพท์มือถือให้ปรับมุมองศาได้ง่ายดายเพิ่มมากขึ้นครับว่าจะหันไปในทิศทางไหนครับซึ่งตรงนี้เราจะใช้วัสดุเหลือใช้ในหลายๆอย่างก็ได้ครับอยู่ที่ว่าต้องการเป็นแบบไหนจะตกแต่งให้สวยงามเพิ่มเติมแบบไหนก็ได้ครับหรือจะทำเป็นงานฝีมือส่งคุณครูก็ทำได้เช่นกันครับจริงๆผมเองอะเป็นคนที่ตกงานฝีมือมาโดยตลอดครับผมแต่ก็คิดไปคิดมาเฮ้ยมันก็ทำได้นี่นามันก็ทำเรื่องง่ายๆในชีวิตประจำวันซึ่งวิธีการแบบนี้ครับคุณผู้ชมบางท่านอาจจะไปติดตั้งอะไรเพิ่มเติมเช่นตัวหนังสือตัวเลขอะไรต่างๆให้มันมีความหมายเพิ่มเติมก็สามารถทำได้ครับจะทำไว้ใช้เองจะทำเป็นของขวัญหรืออาจจะพัฒนา diy เพิ่มเติมไปถึงการทำเพื่อขายก็สามารถทำได้ครับ work from home ครับคุณผู้ชมฮะหวังว่าคุณผู้ชมคงจะชอบใจนะฮะในการ diy ของเราครั้งนี้ฮะแล้วกด subscribe ติดตาม Zad Channel ฮะแล้วเรามีเพจชื่อ Zad Channel ด้วยนะครับคุณผู้ชมสามารถไปกดติดตามดูเรื่องราวใหม่ๆจากเราได้เป็นประจำทุกวันครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับ สวัสดีครับ